บิ๊กแจ๊ะแซะสนาม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพบกับพวกเรานะครับ
พวกเรานะครับ
ในรายการบิ๊กแจ๊ะ
พี่แจ๊ะแซะสนา
สนาม
ม
ครับผมก็พวกเราจากที่วิเคราะห์ทางด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เตะจบไปแล้วก็
ครับผม
ช่วงนี้เป็นกระแสบอลโลก
ใช่
เราก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิลครับก็พูดประวัติคร่าวๆของ ฟุตบอลโลกนะครับคุณคุณพลครับ
ครับผม ฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับทีมที่เป็นเจ้าภาพก็คือบราซิลนะครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบ นะครับผมโดยบราซิลเนี่ยเคยเป็นเจ้าภาพมาครั้งหนึ่งแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมซึ่งในครั้งนั้นนะก็ได้แค่รองแชมป์โลกโดยนัดชิงเนี่ยแพ้ให้กับอุรุกวัยไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองของบราซิลโดยสื่อหลายสำนักครับบอกว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้ทีมที่เป็นโอกาสได้แชมป์มากที่สุดคือบราซิลนะครับผมก็ถือว่าสมควรอยู่แล้วเพราะเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีศักยภาพทีมที่ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากนะครับผม
ครับ ครับ ครับผมมันเป็นหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับพูดถึงฟุตบอลโลกเราก็พูดถึงความประทับใจของแต่ละคน
ครับผม
อ่าความประทับใจในฟุตบอลโลกของคุณโอเอครับเป็นไงบ้างฮะ
ครับผม ต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบ เลยครับ
ครับผม
ก็สเปนได้เป็นแชมป์โลกด้วยครับ
โอ้ครับ
ส่วนผมเองก็เชียร์สเปนมาด้วยครับ
ครับ
แล้วก็โอ้โหเหนื่อยเลยลุ้นกันยัน เก้าสิบ นาทียังยังสู้กันต่อร้อยถึงร้อยยี่สิบ นาที
โอ้โห
อือหือ
กว่าจะหาผู้ชนะ
ประทับใจเลย
ในที่สุดสเปนก็ชนะ
โอ้โหนั่นคือแมตช์ประทับใจของคุณโอเอ
โอ้โห สุดๆครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วแมตช์ประทับใจของคุณขุนพลนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็ของผมเนี่ยจะเป็นในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับผม
ครับ ครับ
ผมก็ประทับใจทีมชาติบราซิลนะครับผมในช่วงนั้นที่เป็นแชมป์เพราะว่ามีนักเตะที่ฝีเท้าดีหลายคน
ครับ
โดยเฉพาะ สาม อาร์ นะครับโรนริวัลโดโรนัลดินโญ่และโรนัลโดซึ่งถือว่าปีนั้นน่ะ
อืม
มีเกมรุกที่หลากหลายและสุดยอดมากครับผม
ครับส่วนความประทับใจของผมกับฟุตบอลโลกนะครับก็เป็นปีเดียวกับคุณขุนพลก็ปีสองพันสอง
ครับผม
ครับก็ที่ชอบก็เพราะว่าเป็นบราซิลครับก็คือโรนัลโดนั้น
อืม
ยิงสองประตูครับทำให้บราซิลนั้นได้เป็นแชมป์ครับก็ชอบแนวทรงผมเขาด้วยความเท่โอ้เท่นะ
ใช่ครับ โรนัลโด
ครับผมผมไม่กล้าตัดเลยนะทรงผมเขาครับนี่คือความประทับใจของพวกเราทั้งสามคนครับก็ช่วงหน้าครับก็จะเป็นช่วงบิ๊กแจ๊ะเจาะเกมครับผม
<laughs> ตัด ครับผม เกม
ครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงบิ๊กแจ๊ะเจาะเกมครับผมช่วงนี้ก็พูดถึงเจาะเกมสามคู่ย่อยนะครับแล้วก็สองคู่ใหญ่นั้นก็ไว้ติดตามช่วงหน้านะครับ
เกม ครับผม ใช่ครับผม
ช่วงช่วงนี้ก็คือสามคู่ย่อยก็เป็นคู่แรกก็เป็นเม็กซิโกกับแคเมรูนครับ
คู่ที่สองนี่จะเป็นคู่ระหว่างโคลอมเบียพบกับกรีซครับผม
ครับ
ส่วนคู่ที่สามจะเป็นอุรุกวัยพบกับคอสตาริกาครับผม
ครับผม ก็เริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับระหว่างเม็กซิโกกับแคเมรูนนะครับ
ครับได้ครับ
ครับผม
ก็แข่งกันในวันที่สิบสามมิถุนายนครับในเวลาสามทุ่มครับ สนามอารีนาดูนาร์เมืองนาธานครับก็ทีมแข่งอย่างโซนคอนคาเคฟก็คือเม็กซิโกนี่คือ
ครับผม
พวกเขาถือว่าสุดยอดนะได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกจากยี่สิบ
สุดยอด ครับ
ครั้งนี้ไม่ได้เข้าร่วมเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นครับก็ในปี
ครับผม
สามแปด เจ็ดสี่
ก็
แล้วก็ แปดสอง ครับเป็นเจ้าภาพถึงสองครั้งเลยทีเดียวก็
ครับผม
อืม
ในปี เจ็ดสิบ แปดหก นั้นคือเป็นเจ้าภาพแทนทางด้านของโคลัมเบียครับที่
ครับผม
ไม่มีความพร้อมครับโค้ชมิเกลเอล่านะครับถนัดระบบทางด้านของ สามห้าสอง ครับผม
ครับผม
ก็มาที่จุดเด่นนั้นก็น่าจะเป็นทางด้านของเกมโต้กลับโดยใช้ทางด้านของชิชาริโต้เป็นตัวจบสกอร์
ใช่ครับ
ส่วนจุดด้อยนั้นก็คือ เป็นมีประสบการณ์เยอะครับทุกทีมเนี่ยแต่ค่อนข้างที่จะคนมีอายุมากกว่าอายุเยอะมากครับโดยน่าจะพึ่งทางด้านของกองกลางก็คือทางด้านเอ็กตอร์เอเรล่าจากปอร์โต้ครับ
ใช่ครับผม
key man น่าจะเป็นทางด้านของชิชาริโต้
ครับ
ครับผมก็คือเป็นกองหน้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าในผลงานทีมชาติเขาเล่นดีนะเพราะว่าห้าสิบแปดนัดนี่ถึงยิงไปถึงสามสิบห้าประตูเลยที
ครับผม
โอ้ยิง
เดียว
ใช่ครับสถิติดีมาก
เยอะมาก อืม
ครับผมครับเมื่อกี้ก็คือการวิเคราะห์ของคู่เม็กเป็นทีมเม็กซิโกครับก็มาทางด้านของแคเมรูนครับฉายาหมอผีครับก็เข้าร่วมกับฟุตบอลโลกมาแล้วถึงเจ็ดครั้งครับก็คือ
ครับผม
แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า สองพันสอง สองพันสิบ
อืม
ล่าสุดก็คือ สองพันสิบสี่เนี่ยครับผลงานที่ดีที่สุดก็คือเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในยุค
ครับผม
เก้าสิบ ในช่วงปี เก้าสิบ ที่ประเทศอิตาลีครับ
ครับผม
ก็โฟเคอร์ฟินเก้นะครับอายุ หกสิบหก ก็ถือว่าทำมีผลงานในเยอรมันแต่ก็ถือว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับผมจุดเด่นของทีมทางด้านของแคเมรูนนั้นครับก็มีตั้งแต่กองหลังจนกองหน้าเลย
ใช่ครับนักเตะดีๆทั้งนั้น
ครับผมที่คุ้นหูก็คือเอกอตโต้ครับอเล็กซงแล้วก็เอริกซูโปโมตินครับคนสุดท้ายก็คือซามูเอลเอโต้กองหน้าจากเชล
ใช่ครับ
เชลซี
ซีครับ จุดด้อยนี้ก็คือที่รู้กันก็คือมีอายุเยอะครับต้องยอมรับว่ามีอายุเยอะครับแล้วก็หาดาวรุ่งมาทดแทนไม่ได้เลย
ครับ ครับ
key man นี่คืออย่างที่รู้กัน
แน่นอนเอโต้
กองหน้าครับซามูเอลเอโต้ครับ
เอโต้
ครับผม
ก็ เอโต้นี้วัยสามสิบสามปีนะถือว่าโอ้โห
ใช่ครับ
อืม
เขายังโชว์ผลงานได้ดีนะ
แก่เลย
ประสบการณ์ก็เยอะ
ครับก็ติดทีมชาติหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครั้ง
อืม
ครับก็ยิงไปได้ถึงห้าสิบหกประตูเลยทีเดียว
จริงไหม โอ้
ครับผม
ถ้าทัศนะคู่นี้ที่ผมวิเคราะห์เม็กซิโกคาเมรูนนี่ผมให้ทางด้านเม็กซิโกครับเพราะว่าจะมีเด็กมีความสด
อืม
ครับน่าใช้ความเร็วของทางชิชาริโต้จบสกอร์ครับผมก็น่าจะให้ประมาณ
ครับ อืม
หนึ่งศูนย์ ครับเม็กซิโกชนะหนึ่งศูนย์
ครับผม
ครับผมมาดูที่คู่ที่สองกันเลยนะครับเป็นคู่ระหว่างโคลอมเบียครับจากอเมริกาใต้จะพบกับกรีซนะครับผมจากยุโรปถือว่าเป็นสองทีมที่ถือว่ามีมาตรฐานค่อนข้างที่ใกล้เคียงกันจริงๆนะครับผม
ครับ ครับ
มาดูที่โคลอมเบียก่อนครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้ไม่สามารถใช้งานราดาเมลฟาเกานะครับผมกองหน้าตัวเก่ง
อืม
ที่บาดเจ็บแล้วก็หายไม่ทันนะครับในเกมนี้
ครับ
ส่วนแล้วก็อีกคนนึงก็คือหลุยส์มาเรียวจากอูดิเซ่ซึ่งกุนซือก็ไม่ได้ดึงมาด้วยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสำคัญมากในแนวรุกนะครับผม
ครับ
แต่ยังมีนักเตะอย่างซาปาต้า มาริโอเยเปส ปาเปโลมาโล ควนกราโด แล้วก็เจมส์โรดริเกซ
ครับผม
ถือว่าเป็นทีมที่ถือว่าสมบูรณ์พอสมควรเลยครับ มาดูที่ทางกรีซกันบ้างนะครับกรีซทีมอดีตแชมป์ยูโร สองพันสี่ นะครับผม
ครับ
เรียกว่าเข้าฟุตบอลโลกมาครั้งนี้อย่างทุลักทุเลเลยครับกุนซือเฟอร์นันโดซานโตสเนี่ยถือว่ามีทีมที่ค่อนข้างดีนะครับผมแม้จะขาดนักเตะ กองหลังอย่างเคียสกอตปาดูลอสนะครับผมกองหลังชาเก้ที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของทางทีมนะครับไม่ไม่สามารถที่จะมาเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ แต่ยังมีนักเตะที่สามารถทดแทนได้อย่างจอร์จคารากูนิสนะครับผมแล้วก็จอร์จสมาร์กองหน้าจากเซลติกนักเตะเหล่านี้ถือว่าเป็นแกนหลักของทีมได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมทัศนะของคู่นี้โคลอมเบียกรีซถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐานใกล้เคียงกันมากนะครับผมแล้วก็ถือว่าสูสีกันด้วยกันทั้งคู่มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับผมเรียกว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีแต่ผมคิดว่า
ครับ ครับผม อืม
น่าจะออกเสมอกันในที่สุดครับผมน่าจะเป็นศูนย์ศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม
ครับผม
ครับส่วนคู่ที่สามนะครับจะเป็นอุรุกวัยพบกับคอสตาริกานะครับโดยอุรุกวัยได้แชมป์โลกสองสมัยแล้วครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่ พันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งตอนนี้อุรุกวัยจุดเด่นของเขาก็คือมีหลุยส์ซัวเรสแล้วก็ฟอร์ลัน
ครับ
แล้วก็ยังมีคาวานี่ด้วยครับ
ตรงนี้นะครับผม
ครับผม
ครับ ส่วนจุดด้อยนั้นก็คือเกมรับนะครับที่เสียประตูไปถึง ยี่สิบห้า ประตูในรอบคัดเลือกครับส่วน key man ของอุรุกวัยก็คือคาวานี่
ครับผม
ครับ
โดยลงเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปแล้ว สามสิบ นัด ทำไปสิบหก
อืม
ประตูครับ
ครับผม
ครับ มาดูทางฝั่งของคอสตาริกากันบ้างนะครับ คอสตาริกานั้นมีเทรนเนอร์อย่างโฮเก้หลุยส์ปินโตทำทีมนะครับ จุดเด่นของพวกเขาก็คือ
ครับ
มี สาม ทหารเสืออย่างไบอันลูอิส
ครับ
คริสเตียนบาลาโนส โจเอลแคมเบลนะครับ
ครับผม
ส่วนจุดด้อยก็มีนักเตะที่แบบ no name ครับ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ
อ่า
ส่วนทัศนะนะครับ ผมมองว่าอุรุกวัยชุดนี้ดีกว่าเยอะครับ
ครับผม
น่าจะชนะไปประมาณ
อืม
สองศูนย์ ครับ
อืมครับผม
ครับผม
ครับผม
นี่ก็คือทัศนะของพวกเราทั้งสามคนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบิ๊กแจ๊ะเจาะเกมครับผมเจอกันช่วงหน้าครับบิ๊กแจ๊ะแซะบิ๊กแมตช์ครับผม ครับเข้าสู่ช่วง บิ๊กแจ๊ะแซะบิ๊กแมตช์ครับผมวันนี้ก็แขกรับเชิญของเราคือคุณป๊อปแป๊ะแอดมินจากเพจอาก้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผม
ครับ
ครับ
ผมแอดมินปอแป๊ะนะฮะจากเพจอาเก้าเนี่ยเราเคยเจอมากันแล้วนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมมาวิเคราะห์คู่แดงเดือดนะ
ใช่ครับผม
ตอนนั้นนี่ผลเป็นยังไง
<laughs>
ผมไม่อยากพูดถึงแล้วกันนะ
อย่าพูดถึงเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันใกล้เคียงมาก
ผิดไปแล้วนะ ใกล้เคียงมา สามศูนย์ เอง <laughs> ว่ากันไปนะ
<laughs> ครับผม
ครับผมมัน
แต่แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับบิ๊กแจ๊ะอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ
อ่า ครับ
ครับผม
การแซะฟุตบอลโลก
ครับ
ที่กำลังจะเริ่มไต่ขึ้นใน
แล้วก็ทางเราก็ยินดีนะครับ
โอ้โหดีใจมากที่ได้กลับมา
ครับผม
ครับผม
นึกว่าจะไม่เอามาแล้วเนี่ย
<laughs> ครับผมครับก็เอาเลยนะ
นะครับ
ก็สองคู่นะครับที่วันนี้ทางด้านของคุณปอแป๊ะจะมาแซะก็คู่แรกมันก็เป็นทางด้านของบราซิลพบกับโครเอเชียแล้วก็สเปนพบกับเนเธอร์แลนด์ครับผม
ครับผม
ใช่ครับผมก็ทีมชาติบราซิลนะฮะ
ครับ
อย่างที่รู้ๆกันว่าเขาเป็นเจ้าภาพปีนี้นะ
ครับ
ก็โอ้โหแน่นอนว่าต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนศักดิ์ศรีแชมป์โลกห้าสมัย
ครับผม
รวมไปถึงนะฮะเขาเพิ่งคว้าแชมป์คอนเฟเดเรชั่นคัพปี สองพันสิบสาม มา
อืม
ด้วยการถล่ม
อืมครับผม
ที่เรียกว่าถล่มเลยดีกว่านะ
ถล่มนะครับถล่มมา
ถล่มสเปน
โอ้โหแชมป์โลกนะแชมป์โลกปีสองพันสิบ
ทีม
กระทิงดุอ่ะ
ทีมดุก็ทีมดุ
อืม
เออแล้วนักเตะที่ยิงประตูได้ในเกมนั้นเนี่ยมาฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วย
สามศูนย์
อ่า
อืม
ทั้งเฟสและเนย์มาร์นะฮะ
ครับผม
ครับผม
ทั้งคู่มาฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วย
ครับผม
สำหรับขุนพลที่ทางหลุยส์ฟิลิเป้สโกลารีเรียกมานะฮะก็เป็นนักเตะ
ครับผม
เก๋าบวก
ครับ
ประสบการณ์แล้วก็มีทั้งทักษะสำหรับนักเตะหนุ่มๆหลายๆคน
โอ้ความสามารถเยอะนะ
ใช่อย่างเฟสเนี่ยอาจจะเป็นกองหน้าที่มีอายุเยอะก็จริงแต่
ครับ
ครับ
เรื่องการจบสกอร์เนี่ยโหต้องยกนิ้วแน่นอนนะฮะ
ครับผม
ครับ
รวมไปถึงดานน่าเนมานะฮะ
อืม
นี่ก็เป็นทาง ตัวรุกที่มีความเร็วสูงทักษะยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นคนอื่นๆอีกนะแต่เนี่ยเอาเวสมาเซโลอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับผมโอ้โห
แน่นอนว่าโหบราซิลจัดเต็มแน่นอนปีนี้เขาหวังมากที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ที่บ้านเกิดเขาหลังจากที่เขาเคยพลาดมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ครับผม
ครับผมซึ่งตอนนั้นอุรุกวัย
ใช่ครับ
ครับ
ได้ไป
ก็เอาไปกินนะฮะ
ครับผมแล้วโครเอเชียนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อทางด้านโครเอเชียนะฮะก็ทางโรเบิร์ตโคเวกนะฮะผู้จัดการทีมที่พาโครเอเชียมาฟุตบอลโลกในครั้งนี้
ครับผม อืม
ก็เป็นอดีตกองกลางบาเยิร์นมิวนิกนะในยุคปี
ใช่ครับ
สองพันนู่นนะ ก็ โครเอเชียชุดนี้เนี่ย
อืม
ถ้าพูดถึงเนี่ยเราอาจจะมองเขาว่าเป็นทีมเล็กๆแต่ว่าผู้เล่นในทีมเนี่ยไม่เล็กนะฮะเพราะว่ามีนักเตะอย่างมาริโอมาซูคิช
ครับ ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลูก้าโมดริชนะฮะหรือจะเป็นทางด้านอิวานราคิติก
อืม
ครับ
พวกนี้นี่ดีกรีแชมป์ยุโรปแล้วก็แชมป์ยูโรป้ามานะฮะ
ครับผม
ไม่ไม่ธรรมดานะโครเอเชียปีนี้ถือเป็นทีมมามืดทีมหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ใช่
แต่ว่าข้อเสียของโครเอเชียก็คือปราการหลังแผง
อืม
back four ของเขาเนี่ยอาจจะเสียเปรียบหลายๆทีมหน่อย
อืม
ยิ่งมาเจอเกมรุกดุดันของทางด้านบราซิลเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนนะฮะว่าอาจจะตามความเร็วตามทักษะหรือตามทางด้านแท็กติกทางบราซิลอาจจะไม่ทันได้แต่เชื่อว่าทั้งทั้งคู่เนี่ยเล่นเกมรุกใส่กันแน่นอน
อืม ใช่ อืม
ครับก็ทัศนะระหว่างคู่บราซิลกับโครเอเชียคุณปอแปะเห็นว่าไง
ทัศนะสำหรับคู่นี้นะฮะคู่นี้นะครับบราซิลเนี่ยนอกจากอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเขาเป็นเจ้าภาพถูกไหม
ครับ ครับ
อืม
การเป็นเจ้าภาพเนี่ยทุกๆอย่างแน่นอนว่าเขาต้องเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อการที่ต้องการเป็นแชมป์โลกในบ้านของตัวเองให้ได้
ครับ ครับ
ครับ
แล้วโครเอเชียเนี่ยถึงว่าเกมรุกจะดุดันก็จริงแต่เกมรับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าห่วยแตกนะฮะอาจจะ
ครับ
อืม
แบบว่า หยุดผู้เล่นแนวรุกของทางด้านบราซิลได้ไม่อยู่จริงๆ
บราซิล ครับ
บราซิลน่าจะชนะไปได้โดยไม่ยากนะฮะผมคิดว่าสองประตูต่อศูนย์นะครับ
แซะไปเลย
แซะไปเลยกันเลยดีกว่านะฮะ
สองศูนย์บราซิล
สองศูนย์นะ
สองศูนย์เปิดสนาม
ชนะนะครับ
แน่นอนเปิดสนามชนะไปเลยครับผมเชื่อว่าเจ้าภาพไม่น่าจะ
นี่ชนะเลย ครับผม
พลิกล็อกแน่นอนนะฮะ
พลาดอืม
ครับก็มาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับก็เป็นคู่ระหว่างสเปนกับเนเธอร์แลนด์ครับก็เริ่มที่ ทีมชาติสเปนก่อนครับคุณปอแปะ ดูเห็นว่าเป็นไงครับ
ก็ขุนพลที่ทางด้านเดลบอสเก้ฮิวมาชุดนี้ก็เป็นหน้าเดิมๆแล้วส่วนใหญ่เป็นชุดแชมป์ยูโรปี
ครับ
สองพันสิบสอง แล้วก็แชมป์ฟุตบอลโลกปี
ครับ
สองพันสิบ
อ่า
นะฮะหน้าเดิมๆซะส่วนใหญ่เลยหลายๆคนนี่น่าจะรู้จักนะไม่ว่าจะเป็นซาบี้นะฮะ
ครับผม
โอ้ครับ
โอ้โห หลายคนมากแล้วก็กัปตันทีมอย่างคาซิยาสนะแต่ว่าจะมีหน้าใหม่เข้ามาก็เป็นทางด้านดาบิดเดกา
<laughs> ครับ ครับ
ที่มาแทนทางด้านวิกตอร์ วาลเดสที่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็คงไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรเพราะว่าผู้รักษาประตูหนึ่งของทีมชาติสเปนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านคาซิยาสแน่นอน
ครับ ครับผม
แต่ว่าที่น่าจับตามองเนี่ยก็คือทางด้านเดียโก้คอสตานะฮะ
อืม ใช่ครับ
ครับผม
คนนี้นี่ผมถึงกับโอสัญชาติมาเลยกันทีเดียวนะฮะ
<laughs> ครับ
อืมใช่
แล้วสัญชาตินี่ไม่ใช่ที่ไหนด้วย
ครับ
บราซิล
บราซิลเนี่ยแหละฮะที่
อืม
ครับ
ว่าน่าจะกลับได้กลับบ้านไปเล่นเนี่ย
แบบนี้โดนโหไหมเนี่ย
ผมว่ามีสิทธิ์นะ
นะอืม
มีสิทธิ์นะอาจจะได้แบบได้ยินสักน้อยสักหน่อยนะฮะ
แสบเหมือนกันนะเนี่ย
ก็แซมนะถือว่าสร้างความเจ็บช้ำนะฮะ
อืม แต่หน้าตาเขาไปทางบราซิลมากกว่านะ
ใช่เนอะเป็นละตินละตินอะไรอย่างนี้เนอะไม่ออกไปทางยุโรปเท่าไหร่
อืม
ครับ
นะฮะก็
ครับผม
ทาง สเปนก็จะมีผู้เล่นชุดเดิมๆอย่างที่ผมบอกไปอาจจะมีทางด้านโกเก้
ครับ
เพิ่มเสริมเข้ามาอีกสักหน่อยแต่ที่เหลือแล้วก็ชุดเดิมที่
อืม
ครับผม
คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมานะฮะ
ครับผมแล้วเกมแรกเนี่ยที่ได้เจอฮอลแลนด์ดูแล้วฮอลแลนด์ประสิทธิภาพตัวผู้เล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ประสิทธิภาพของฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์ชุดนี้เราต้องบอกว่า ที่เขาที่ทางด้านฟาเกาหิ้วมานะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยแทบจะ ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ตามฟุตบอลลีกฮอลแลนด์กันจริงๆนะฮะ
อืม ใช่อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีเปโคลอนโกอะไรพวกนี้ถ้าพูดมาเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักต้องเป็น
ครับผม
ใช่ครับอืม
คนที่ดูบอลลีกฮอลแลนด์จริงๆเพราะว่าพวกนักเตะพวกนี้เล่นอยู่ในลีกฮอลแลนด์แล้วส่วนใหญ่แต่ว่าคนที่หลายๆคนรู้จักอาจจะเป็นทางด้านโรบินฟานเพอร์ซี่หรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านล็อบเบนพวกนี้ฟาเกาก็หิ้วมาหมดนะฮะ
อืม โอ้ อืม อืมชไนเดอร์ก็มาใช่ไหมครับ
ชไนเดอร์ก็มา
สไนเดอร์ด้วยครับ
พวกนี้มาหมดครับ ตัวหลักๆที่เป็นชุดรองแชมป์โลกก็มาหมดนะฮะก็
อืม อืม อืม
ครับผม
เป็นการ rematch เลยเดี๋ยวถือว่าเป็นการ rematch ฟุตบอลโลกปี
ใช่อืม
สองพันสิบ อีกครั้ง
อืมแล้ววันนี้นี่ในเจอเดยองจะถีบอลองโซ่อีกหรือเปล่าเนี่ย
นะ <laughs> วัดกันเลยนะ
เนี่ย
โอ้โห
รอดูรอดู
รอบรอบนั้นรอบนั้นอะไรนะเท้าลอยใช่ไหมอันนี้จะเข่าลอยแบบมวยไทยอะไรอย่างเงี้ย
เราดู เท้าลอยอืม อืม
เดี๋ยวดูรอดูครับต้องรอ
คงไม่มีนะ
ว่า
ดู
<laughs> โอ้
กันอย่างนี้
เลยอ่ะ
นัดแรกคงจะซับเซิร์ฟก่อน
ใช่นะ เพราะว่าต่างฝ่ายอาจจะต้องเล่นอย่างรัดกุม เพราะว่า
อืม
ใครพลาดเรียกได้ว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ถ้าใครพลาดเนี่ย
ใช่ อืม
โอกาสเสียประตูแรกเนี่ยสูงมาก
ใช่อืม
แล้วอีกทีมหนึ่งเขาจะเล่นตามแท็กติกของเขาคืออาจจะเล่นอุดแล้วรอสวน
ใช่ครับผม
นะฮะหรือเหมือนแผนน้ำมูไงรถบัสของหน้าประตูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับผม
อ๋อ แต่ดูแล้วทั้งสองทีมก็โอเคเลยนะครับประสิทธิภาพพอกันเลยอาวุธเยอะเหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ เกม
ครับ
จัดเต็มฮะจัดเต็มแน่นอน
อ่าครับผม
ครับผมก็แล้วทัศนะคู่นี้คุณปอแปลว่าไงครับ
ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเราต้องมองไปที่ว่าสเปนถึงจะเป็นดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกก็จริง
อืม
แต่ว่าโอกาสในการรักษาแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยมันยาก
อืม
ครับ
ถ้าตั้งแต่มีก่อตั้งฟุตบอลโลกมานะมีแค่สองทีมที่ทำได้นะ
อืม
ในการที่เป็นแชมป์สองปีสองครั้งติดต่อกัน
ครับ
ทีมแรกคืออิตาลีปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
ครับ
สี่ ถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกสองอีกทีมหนึ่งคือบราซิลนี่เอง
ครับ ใช่
นะฮะปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง
ครับผม
ครับผม
นี่คือสองทีมที่ทำได้ สเปนจะทำได้หรือไม่อันนี้ไม่มีใครรู้ฮะแต่ว่าสเปนเนี่ยผู้เล่นชุดนี้เก่าประสบการณ์ก็จริง
ครับ
แต่
อืม
ครับผม
ว่าหลายๆคนเนี่ยอย่าลืมว่าโรยลาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอิเนียสต้า
อืม ครับผม
ก็เริ่มมีอายุขึ้น
อืม
ครับผม
ซาบี้ก็แก่ขึ้น เราจะเห็นจากฟอร์มการเล่นที่อยู่ที่บาร์เซโลนานะว่าเขาเป็นยังไง
อ่า
ส่วนทางด้านทางด้านฮอลแลนด์เนี่ย
ครับผม
อาจจะมีนักเตะแก่ๆมาด้วยก็จริง แต่ว่าพวกเนี้ยเป็นพวกตัวจบสกอร์ อาจจะไม่ค่อย
อืม
อืม
มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ในแดนกลางของเขาเนี่ยเป็นพวกหนุ่มแน่นๆ
อืมสด
หรือไม่ว่าจะเป็นปีกที่หิ้วมาอย่างดีเปอย่างเงี้ยเล่นอยู่กับพีท
ครับผม
อืม
วีนี่แบบโหจี๊ดมาก
จี๊ดเลยตัวนี้
ความเร็วนี่โหไม่ธรรมดา
ครับ
เราก็ต้องดูกันว่าตรงเนี้ย มันเป็นการชิงจังหวะในแดนกลาง ถ้าตรงกลางใครทำได้ดีกว่า
อืม
ผมว่าทีมนั้นน่ะน่าจะ เป็นผู้ชนะไป
ครับผม
ครับผม
ซึ่งผมมองว่าฮอลแลนด์เนี่ย ใช้นักเตะที่สดบวกเก๋า
ครับ
กว่า
ครับ
ครับ
แน่นอนนะฮะ และฟาเกาเนี่ยเป็นนักเป็นผู้จัดการทีมที่เน้นเกมรุกเป็นซะส่วนใหญ่
อืม
ครับ
สี่สาม เนี่ยเขามักจะชอบเล่น
ครับผม
อืม
นะฮะ ผมเลยมองว่าฮอลแลนด์เนี่ยจะกดสเปนไม่ได้แน่นอน
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นแค่สกอร์ฉิวเฉียดก็คือ
อืม
อืม
หนึ่งประตูต่อศูนย์
แซะไปว่า
แซะไปว่าเลยนะฮะว่าฮอลแลนด์นะฮะ
ครับผม
จะชนะสเปน หนึ่งศูนย์ นะครับผม
โอ
อืมฮอลแลนด์ชนะเลยเนี่ย
้ยนี่คือ นี่นี่เกินนี่ผมไม่คิดเลยเนี่ยคุณยอมว่าแปจะให้ให้ฮอลแลนด์
มันดูคุณบอแบให้เครดิตกุนซือมากเลยหรือเปล่านะผมรู้สึกนะ
คุณซื้อเขา
นิดนึงนิดนึง
เออ
คุณซื้อเขาเป็น
นิดนึง
ให้รู้สึก
อะไรครับเป็นคุณซื้อเขาเป็น
นิดนึง
เป็นใคร
เออจะเอ้
เป็นไงอะ
กุนซือเป็นใครครับเนี่ย
ย
เป็นเป็นกุนซือใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอะไรอย่างนี้นะฮะเออ
อ๋อ อ๋อนี่เองโอ้ให้เครดิตกุนซือมากเลยนะผมว่า
อ๋อ
คุณคุณคุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับแมนยูครับ
ดูนะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มีดิ
ไม่แต่ว่าไม่ได้คือจะว่าว่าฟุตบอลโลกปีนี้มันเป็นครั้งครั้งแรกของฟาเกาก็ว่าได้นะครับ
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าปี สองพัน ถึง สองพันสอง เขาจะเคยเคยมาคุมฮอลแลนด์แล้วรอบหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นฟาเกาไม่ดีพอจะให้ฮอลแลนด์ไปฟุตบอลโลกได้คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆของเขาในฐานะผู้จัดการทีม
อืม ครับ
ที่จะพาฮอลแลนด์ไปฟุตบอลโลกเขาก็คงต้องการทำให้ฮอลแลนด์เข้าไปสู่รอบลึกที่สุดอย่างที่เบิร์ดฟาร์มักไว้เคยทำได้
อืม อืมครับ
ซึ่งปีนี้ผมว่าฮอลแลนด์ก็ไม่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 ดูไม่น่าจะไม่น่าจะไปดูถูกเขาว่าการหิ้วนักเตะหนุ่มๆมาก็จริงแต่ว่าประสิทธิภาพเกมรุกฮอลแลนด์ก็
อืม อืม
ไม่ได้ด้อยไปกว่าทางด้านสเปนแน่นอน
ใช่ครับก็คือฮอลแลนด์เนี่ยเป็นรองแชมป์โลกมาตลอดเลยนะ ก็
ก็ นะ
เอ่อ
<laughs> รองแชมป์โลกมาสามสมัยแล้ว
แค่ คือเขาทำได้ดีแค่นั้นไงคือแชมป์ยูโรเขาอาจจะเคยเป็นแต่ว่าแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยเขาไม่เคยได้
อืม อืม อืม
คือปีนี้เขาอาจจะต้องโฟกัสหน่อยเพื่อว่า เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ให้นักเตะดาวรุ่งพวกนี้มีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกปี
อืม อืม
ครั้งหน้าที่จะจัดขึ้นที่รัสเซียถูกไหมเพราะแล้วคราวนี้ฟุตบอลโลกครั้งนี้มันก็เลยสำคัญสำหรับฮอลแลนด์ด้วย
อื ม ครับ
เราอาจจะมองเขาเป็นทีม
อ๋อ
ใหญ่แต่อาจจะไม่ใหญ่ที่สุดอย่างพวกเต็งอย่างบราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าไปดูแคลนเขามากเนี่ยระวังจะเจอเจอของเด็ดนะฮะ
อืม อืม <laughs> ครับผม
ครับผมก็มาสรุปเลยนะที่คุณปอแปนั้น
อืม
แซะสนามไปก็คือคู่แรกก็คือบราซิลครับให้ทางด้านบราซิลโครเอเชียให้ทางด้านบราซิลชนะไป
ครับผม
สองศูนย์
สองศูนย์
ครับ
แล้วก็สเปนกับเนเธอร์แลนด์ก็คือให้สเปนแพ้ทางด้านเนเธอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผมก็มาถามคุณขุนพล บราซิลกับโครเอเชีย แซะสนามเลยครับ
ผมก็เห็นด้วยคุณปอแปนนะครับเพราะว่าบราซิลค่อนข้างมาตรฐานจะดีกว่าโครเอเชียแล้วก็โครเอเชียกองหลังนี่มีปัญหาจริงๆแต่ในแดนกลางก็ถือว่าโอเคแต่โดยรวมบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยยังไงบราซิลก็ครบเครื่องมากกว่า
ครับผม ครับ ครับ
ก็น่าจะชนะได้สองศูนย์ตามที่คุณปอแปนพูด
ครับ
ส่วนสเปนฮอลแลนด์เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้าง อาจจะไม่เปิดเกมรุกนะบางทีผมคิดว่าอาจจะเป็นเกมแบบดูเชิงกันก่อน
อ่า อืม
อาจจะประคองทั้งสองทีมเพราะว่าไม่อยากให้นัดแรกพลาดไปก่อนเนี่ยบางทีมันมีผลต่อจิตวิทยานัดต่อไปเหมือนกันผมก็คู่นี้น่าจะเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ครับผมครับส่วนผมก็ให้บราซิลชนะโครเอเชีย
ครับผม
สองศูนย์เหมือนกัน
ครับผม
ส่วนสเปนกับเนเธอร์แลนด์ผมให้เสมอเนี่ย ครับผมเพราะว่า
<laughs> พวกเดียวกันครับพวกเดียวกัน
แหมนะ
ครับผมก็
ครับผม
ไว้เราเด็กผีเราต้องเข้าข้างผู้จัดการทีม
ครับ <laughs> ผมก็ไม่อยากเจ็บไง
อ๋อ
ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์คู่ย่อยแล้วก็คู่ใหญ่
ครับ
ครับผม
ครับก็เราทางตอนนี้ตอนนั้นตอนแรกครั้งแรกนี่คือทีมงานคนเลือกครับผมถ้าอยากให้ทีมงานวิเคราะห์คู่ไหนก็สามารถติดต่อเรามาได้ทาง
อืม
Facebook บิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับแล้วก็
ครับผม
YouTube Channel บิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับผมก็สำหรับให้ก่อนที่จะจากกันให้คุณปอแปนั้นมีอะไรฝากกับทาง แฟนเพจบิ๊กแจ๊ะแล้วก็ อาร์ เก้า ไหมครับ
นะครับผมก็ฝากติดตามรายการ
ครับ
บิ๊กแจ๊ะ นะครับสำหรับตอนนี้เราจะทำเรื่องแซะฟุตบอลโลกกันนะฮะซึ่งช่วงก่อนหน้านี้เราทำเรื่องฟุตบอลลีกพรีเมียร์ลีกเข้ามา
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเพิ่มสีสันเข้าไปให้มันดูแบบว่าทันเหตุการณ์นะฟุตบอลโลกตอนนี้ก็หลายๆหลายๆที่อาจจะไม่มีถ่ายทอดสดอย่างเท่าที่
ครับ
เราจะได้รู้แต่ว่าเรามาอัปเดตที่นี่ได้
ครับ
ครับ
เรามาอัปเดตที่บิ๊กแจ๊ะนะฮะก็จะได้พบกับพิธีกรหลายๆคนนี่แน่นอนว่าความรู้นี่ไม่ด้อยกว่าที่ไหนนะฮะ
นี่ครับ ครับผม
ครับ
อยากฝากอะไรอยากได้คู่ไหนอยากรู้ว่าทัศนะของแต่พิธีกรแต่ละคนจะเป็นยังไงนะฮะฝากเรื่องเข้ามาได้
อืม ครับผม
ที่ทางด้านเพจของ บิ๊กแจ๊ะ แซะสนาม แล้วก็ Channel YouTube ของ บิ๊กแจ๊ะ นะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เชิญมาสำหรับครั้งนี้แล้วก็
ครับผม
หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ พวกเราทั้งสามคนนั้นก็ขอตัวลาไปก่อน
นะครับผม
แล้วพบกับพวกเราใหม่นะครับผม ทางบิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ